นายบำรุงเพิ่มชีวาหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนางสาวคณิษฐาเกตแก้วนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านดุงและเจ้าหน้าที่ค่ะได้เข้าเยี่ยมชมโรงเรียนคนเกษตรบ้านล้อมดาวออร์แกนิกฟาร์มเลขที่ 290 หมู่ 12 ตำบลศรีสุโธ อำเภอบ้านดุง ซึ่งเปิดสอนการเรียนรู้เรื่องพลังงานทดแทนการเกษตรอินทรีย์และการปรับปรุงดินค่ะ นายพิสิทธิ์ธนโชติวัฒน์อายุ 66 ปีเจ้าของโรงเรียนคนเกษตรค่ะบอกว่าในอดีตเคยรับราชการครูและมีความสนใจเรื่องการเกษตรตามศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงได้ซื้อที่ดินค่ะเพื่อปลูกพืชชนิดต่างๆเริ่มแรกนะคะเลี้ยงปลาแต่ที่ดินแปลงดังกล่าวนั้นอยู่ใกล้กับลำห้วยเมื่อน้ำท่วมปลาก็หายหมดค่ะ จากนั้นค่ะจึงคิดที่จะปลูกสตรอเบอรี่ขายก็ได้ให้ภรรยาไปดูงานที่จังหวัดเชียงใหม่กลับมาปลูกนะคะปรากฏว่าต้นสตรอเบอรี่ตายหมดค่ะเนื่องจากดินที่เราปลูกได้มาจากการขุดสระซึ่งใช้ไม่ได้นะคะจึงได้ลองผิดลองถูกอยู่หลายปีคิดวิธีใหม่โดยการใช้ขี้อ้อยแกลบดำแกลบขาวและน้ำหมักจุลินทรีย์ค่ะคลุกให้เข้ากันใช้แทนดินล็อตแรกปลูกผักผลผลิตดีมากค่ะผักปลอดสารพิษ 100% ลูกสาวก็ได้นำไปขายในชุมชนและทางออนไลน์นะคะจากนั้นค่ะก็เริ่มปลูกผักชนิดต่างๆซึ่งก็มีคนสนใจอยากที่จะมาเรียนรู้ตนเองจึงได้เปิดโรงเรียนคนเกษตรขึ้น โดยตอนนี้นะคะทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงค่ะก็ได้ให้ความสนใจสั่งผักออร์แกนิกไปทำอาหารให้กับคนป่วยที่โรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ
เรื่อง เดือนและปุ๋ยให้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจจะออกมา หาปุ๋ยเนี่ย เอาออกมาตอนนี้ทำไปเรื่อยๆออก เสร็จแล้วเอาไปเลี้ยงเก็บไว้สูตรค่ะ ไม่ต้องละเอียด
ก้อนเชื้อเห็ดเก่า กากกาแฟ
กากาแฟแกะใหม่
ลำ แล้วก็น้ำจุลินทรีย์ที่ปรุงเอาไว้
แกะใหม่
ก็อย่างละส่วนผสมกัน
คลุกเข้าเราไปเทราดในกองปุ๋ยตรงนั้น นี่ตรงนี้ เสร็จแล้ววิธีมีอะไรบ้าง ในตรงนี้มันจะมีน้ำหมักปลาที่บอกนะ10 ลิตร5 กิโล เกะลำ5 กิโลเกลือ